ไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ จุฬาราชมนตรีเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชาวไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีเป็นประธานพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงโดยมีพระโสพลคุณาธานเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลขาธิการกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และประชาชนเข้าร่วมกว่า 1,000 คนณหอประชุมบรมราชกุมารีสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสค่ะ
โดยสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับก็ได้รวบรวมเงินบริจาคจำนวน 5 ล้านบาทมาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน 264 คนในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน 94 คนและจังหวัดปัตตานีจำนวน 47 คนรายละ 10,000 บาทเพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านเรือนหรือนำไปต่อยอดการประกอบอาชีพมีช่องทางการทำมาหากินและยังได้มอบเงินช่วยเหลือให้แก่โรงพยาบาลตากใบและโรงพยาบาลจะแนะแห่งละ 200,000 บาทอีกด้วยครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือนะครับให้สำหรับผู้ประสบอุทกภัยขออภัยครับผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะและก็เหตุอุทกภัยอีกจำนวน 300,000 บาทด้วยและก็ยังมอบเงินให้กับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสอีก 500,000 บาทเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมพี่น้องปาเลสไตน์อีกด้วยครับ
นอกจากนี้ค่ะทางด้านจุฬาราชมนตรีนะคะได้กล่าวพบปะกับผู้นำศาสนาและพี่น้องประชาชนว่าหลังจากที่ได้รับแต่งตั้งเป็นจุฬาราชมนตรีแล้วมีความตั้งใจจะเดินทางมาพื้นที่ภาคใต้พร้อมมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะรวมทั้งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่ต้องเผชิญอย่างหนักในรอบ 50 ปีซึ่งก็อยากย้ำว่าประชาชนทุกชนชั้นทุกศาสนาเราเป็นพี่น้องกันขอให้มีความเกื้อกูลกันให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันสังคมบ้านเมืองก็จะมีความสุขและน่าอยู่ค่ะ